สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุภูสุขคนค่ะพี่น้องเบาไปคุยไปประคองไปน้ำเด้อค่ะพี่น้องเฮียโจกเลยเทื่อนึงค่ะพี่น้องคะ พอกับติมซีมื้อนี้ เป็นยำไส้กรอกพี่น้อง ยำไส้กรอกใส่ น้ำปลาร้าจวดๆจ้ะพี่น้องจ๋อ คิดว่ามันสิสวงค่ะพี่น้องแต่ว่ามันสิแสบคอมันสิไอเติมหรือเปล่ากับบ่ฮู้ค่ะพี่น้องคะมาค่ะ <coughs> มาเมนูผีบ้าผีบอค่ะพี่น้องกินน้ำกันกับพี่น้องคะมาค่ะ อืม ทำไมเอาส่งละ อืม ใหญ่ดีพี่น้องน้ำปลาแดก โอ้ย เสียดายเด้ ถ้าได้กินอยู่ ความแสบเหียทิมเบิด ตาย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  อืม มามาว่ากันตัวพี่น้อง ยังค่อยเก็บ เอาไว้ด้วยนี่ความแสบนี้เบิด เอาปลาแดกเขาหน่อย แซ่บอยู่พี่น้อง อืมหอมมันใหญ่ อืม ของเสน่ห์สตา จัดมึงเด้อพี่น้องเด้อเขาทามันไม่เรื่อยเลย อืม แซ่บนะ แซ่บฟงใจ ว้าว อืม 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 น่าจะเป็นแจกสนับพี่น้อง รู้เป็นแจกนำ จะได้มันเหี่ยที่หมด ข้าแขว กินบ่เบิด จริงๆแซ่บไปจากเพิ่มนั่น อืม ได้น้ำไปแล้วเด้ มันคือแซ่บ เอามาเจียมดองพี่น้อง แล้วก็น้ำตาล ส่วนน้อยๆพี่น้องใส่บะหลายเพราะว่าน้ำเทียมดองมันหวานอยู่แล้ว อุกนาว นาวเลมอนใหญ่เครื่องหน่วย แล้วก็ น้ำปลาช้อนหนึ่ง ปลาแดกสามช้อน ผงชูรส อืม ยังจะบ่อิ่มล่ะ อืม เปรี้ยวนัวแซ่บหลาย ใส่หอมหัวใหญ่ บ่อยากให้มันเผ็ดตึม แช่น้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หั่นแล้วแช่น้ำไว้แหน่จักห้านาที เพราะว่า ถ้าหั่นแล้วใส่เลย เขาสิว่าเผ็ดหยังพี่น้อง เผ็ดเทิงบักพริก เผ็ดเทิงหอมหัวใหญ่ อิ่มแล้วพี่น้อง อีกคำหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อืม อิ่มเลยนะ เผ็ดพี่น้องเผ็ดพอดีพอดี จะได้น้ำนัวเฮียถิ่มค่ะ อิ่มแล้วก็สิลาไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจไอติมสีสม่ำเสมอเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงรวยสุผู้สุคนค่ะ